จะได้เมื่อได้เด้อมันนี่เด้เออเหนื่อเนื้อด้อเดอยด้อเออไปทางเลยยาคามาเนื้อทางเลยยานคล้องที่แรกเออเหนื่อเกินเออขึ้นยองยองงาลงยองเชื่อขึ้นผ่านยาขาดจากยามเออป่าลำเทาเทาอ่อนหาป่านลำพญาพญาอ่อนรักเออเป็นเจ้าเป็นนายเป็นเออเฮ้อเฮมี ขึ้นเลยมาเลยได้เออเกินเลยรวยงยงงาลงจะเท่อเึินรสดขาดจากยามออยู่ดีมีแห้งแข็งเึ้นขาขขาดสนแต่นเออมีอายมันยืนแสร็ีอยู่ดีมีแห้งทนอเเกเมื่อเมอผู้สุคนเลยเมื่อเออูดเ้เอเอด้นเอ